ฉันมีแฝดสองคู่แล้ว
แฝดผลไม้แฝดผัก
เออว่ะ
อะไร ง่าย
ใคร
เพลงอะไรเอ่ย จำแม่นเนาะ จำแม่นมากเลยฟังว่านี่
ให้เนื้อก่อนให้เนื้อก่อนให้เดี๋ยว
ความจำดีมาก
ให้เนื้อร้องก่อนบิ๊ก
ให้เนื้อร้อง
ออกลายมาเลยออกลาย
ไม่ทันแล้วพี่การ
ไปซะละ
พี่โด่งเลย
โด่งตุ้ยได้ยิน
Zara อยากให้มันเปลี่ยนนะ
ยาก
ตูน
ผู้หญิงก็มีอยู่4 คนเอง
อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะลูกวิกนี่อาจจะเป็นแบบว่า
ตูน
แต่วิกนี่จะเป็นแบบสลับเพศร้องก็ได้นะ
ใช่ละ
มาครูขวัญดีกว่าครูขวัญ
คิดว่าใคร
ออกลายกันมาเลย
คิดว่า Mint แน่นอน
มันลีครับ
มันลีอ่ะถ้าเปลี่ยน character
ทีนี้เราจะแจกโจทย์ควบรอฟังเพลงที่2ก่อน
เดี๋ยวนะ
สองเพลงเหรอ
อย่าไปยึด character ตัวเองเป็นหลักนะครับคือ มันเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา
ทำไมแจกควบ
ใครเคยโดนฉีกไปแล้วบ้างเนี่ยโดนฉีก character ไปแล้วอ่ะ
โดนแล้ว
เออ
ฉีกแล้ว
อ่ะ อันนี้หนึ่งเพลงแล้วนะ
ฮะของหนูคะ
ยัง รอฟังเพลงที่2
โอ้รักแมว
โอ้โหรู้เลยเนี่ย
<laughs>
นี่ห้ามลดคีย์
รอ
รอร้อง
วัน
แล้วกว่าจะร้องนานมากเลย
กว่าจะออกมา
อะไรป้าชอบ
ทีนี้คิดว่าอาทิตย์นี้จะเป็นเพลงธีมอะไร
ธีมยูสวาน
ไม่เดี๋ยวเพลงแรกชื่อเพลงอะไร
เพลงคู่
อะไรเพลงออกลายมีที่ไหน เพลงอะไร
เสือ
เพลงที่สองชื่อเพลงอะไร
แมว
ฉลาดที่สุดอาทิตย์นี้เป็นธีมเพลงสัตว์นะจ๊ะ
นี่ต้องมีช้างช้างช้าง
ใครร้องยะ
ใช่ใช่ของใครดี
ของขอเพลง
นี้ แสนง่าย
ตูนได้เพลง
อ่ะเมื่อกี้เป็นส่วนที่ง่ายแต่จริงๆแล้วคือเป็นเพลงรวมแยกเพศเสือ
ผู้หญิง
ร้องรวม นางแมวผู้ชายร้องรวม
ห้ามลดคีย์
อ๋อไม่ลดคีย์
เออไม่ได้
ห้ามลดคีย์นะลูก ดูหน้าผู้ชายดูหน้าผู้ชาย
ไม่แล้วเดี๋ยว ไอ้พวก
ตาเหลือก
แบ่งท่อนเนี่ยกูการเขาแบ่งเอาไว้แล้ว
แบ่งไว้หมดแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อย่าลืมเป็นเสือนะจ๊ะ
ได้ร้องหลายคน
นี่ซึ่งย้ำนะพวกที่พูดไม่ชัดน่ะสองเพลงนี้ต้องออกเสียงเป็นภาษาไทย
ไปจบหมดละ
มากอ่ะ
จดแค่นี้มีแค่นี้ครับวิ่ง
กลับบ้าน กลับบ้านได้ อ่ะทีนี้เพลงเดี่ยว
คิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดเลย ชอบสัตว์อะไรกันบ้างลูก
อ๋อคือเพลงนี้ที่เปิดไปโอ้ได้แน่เลยเมียวเมียวเมียว
สัตว์11 ตัว
โอ้ยมีเพลงสัตว์มีเพลงอะไรมั่งล่ะ
มดตัวน้อยตัวนิด
โอ้โห
เอาแบบโตๆกันหน่อยดิ
ไก่ไก่ไก่
ขายถูก
ครับไก่
เอาแบบโตๆหน่อยอะลูก
แมงมุม แมงครับ
โอ้ยมีเสือแล้ว
พวกนี้รู้จักกันเนาะไม่น่าเชื่อว่าทัน
แมงมุมมาเหอะ
ไม่ไหวแล้ว นี่จะคุย
โอ้โห
น่าส่งไปเล่นเกมมากเลยอะตุ้ยอะ
เก่งเนอะรู้ทุกเพลง
แล้วมันเพลงสมัยรุ่นผมเลย
ของพี่ต้า
แล้วแบบว่าฟังแค่ intro นิดเดียวได้รู้เลยนะ
อยู่ไหน
ใคร เอาเจ้าตัวใครใครอยากได้
ใครอยากได้กันไหม
ของผมวะ เสียงใหญ่เลย จะที่ไหน
ผมนี่อยากได้ไม่ใช่ผมมา
อาจจะเฮ้ย
ได้ลองร้องดิ
เจ้าตัวอยู่นี่
จะทุยอยู่ไหนเสียงแตกเลย
ตา
อ่า
มาเจ้าตัวอยู่ไหนของปีเตอร์คอฟเดเรนเดลนะคะ
ร้องเพลงรวม
ต่อไป
อยู่กับครูการ
อยู่กับครูการ
มดแดงลายดาวลายดาว
ตาลองจะ Tui นะอยู่กับ Tui
Tui เหมือน Boy อยู่กับ
อยู่กับครูการ ต่อไป
เปิดเลย
โดนเหมือนกันโดนเหมือนกันเนี่ย โดนด้วยนี่
ไม่ไหวแล้ว
อ่ะ
โอ้โห
ใครอยากได้ยกมือเลย
ชาวนางูเห่า
ไม่มีใครอยากได้เลยเหรอ
เล่นอยู่พอดีเลยเล่นอยู่พอดีเลย ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉัน จริงๆ
ใคร
ให้ผมเถอะให้ผมเถอะ
วันลี
ไป
บัลลี่
มันรีบไปดึงอย่างนี้
มา
บัลลี่
ฮะจริงเหรอ
ใครอยากได้
ให้ผมก็ได้ให้ผมก็ได้นะ
บอย
โอ้
งูเห่า ปลายนะคะอยู่กับครูบิ๊ก
อยู่กับหัวงูนะลูกนะ
งูเห่าแถวนี้
นี่ชาวล็อกทุกวีคเลยนะ
แต่ว่าวีคนี้ต้องแต่งเป็นงูขึ้นเวที
เอางูไว้บนหัว
ไม่แล้ว
วิ่งที่แล้ว
ต้องเป็น
คราวนี้เป็น
วิ่งนี้เป็นงูเห่า
ต้องเป็นชาวนา
ก็การ์ตูนเป็นชาวนา
อ่ะต่อ
มีใครแอบไปแต่งเป็นชาวนาหรือเปล่า
แคทเพลงของแคท
โอ้ยเดากันแม่นมากเลยเนาะ
ทำไมเดาได้
จริงเลยตูน
จริงเป็นก้อ
แมว
จริงเป็นก้อนเนี่ยเหรอ
จริงเป็น
ใช่
ก็
ใครอยากได้
น่าจะเปิ้ลลี่แน่ๆเลยอ่ะ ใช่
รู้
เหมียวเหมียวแค่ชยาอังกฤษอยู่กับครูบีนะจ๊ะ
ไม่เคยร้องเพลงเนี้ย ค่ะ
ร้องไม่เป็นอ่ะ
ต่อนะ
ไม่เคยร้องเลย
อันนี้ต้องส่งเล่นเกม
เก่งมาก
โอ้โห ใครใครใคร
ไม่มีรถดี
ใคร ใคร
เพลงอะไรรู้แล้วนะ
กบ
กบ
กบเฉย
อ่ะฟังเนื้อก่อนฟังเนื้อก่อน
ต้องบอกกับเธอครั้งสุดท้าย
พี่ก้อกำลังลุ้นอยู่ด้วยสายตาอัน
ตุ้ยเก่งมากเลย
ไอ้ก็ ไอ้ตูน
อย่ามองผมกัน
ไอ้ตูน
เอ้ย คนลุกสู้
เปล่า ก็
เห็นป่ะ
กบวิวนะจ๊ะอยู่ครูบิ๊ก
ครับ
ต่อไป
จริงเหรอเคยได้ยิน
ผมเป็นพี่ตูน
อ๋อเคยได้ยิน
พี่ตูน เพลงต่อไป